ถ้าเอาแตงโมลูกใหญ่มาทำปลาแห้งแตงโมไซส์ยักษ์จะเป็นยังไง แล้วถ้าเอาไปกินกับผลไม้อื่นจะอร่อยไหม
ก่อนอื่นเอาปลาแห้งไปอบหรือย่างให้เหลือง จากนั้นแกะเนื้อแล้วเลาะหนังออก
เอาไปตำตำยียีให้เนื้อฟู เสร็จแล้วพักไว้ก่อนเราจะต้องไปเจียวหอมแดงเจียวต้องคอยคนเรื่อยๆ
พอ ตอน
พอสีเริ่มน้ำตาลอ่อนก็ยกลงเลยน้ำมันหอมเจียวไว้สักนิด
เก็บ
แล้วเอาเนื้อปลาที่ตำไว้ลงไปคั่วให้กรอบ ต้องใช้ไฟอ่อนเท่านั้น จากนั้นโรยน้ำตาลชิมให้มีความหวานหวานเค็มๆโรยหอมเจียวแล้วผัดให้เข้ากัน
ชิม โรย
แตงโมลูกใหญ่แล้วก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าจริงๆ
จริง
เปลือกแตงโมก็กินได้ใครอยากเห็นเมนูจากเปลือกแตงโมก็คอมเมนต์มาได้แตงโมลูกเต๋ายักษ์
ใคร พอ
เวลากินก็โรยปลาแห้งบนแตงโม ไซส์นี้ใหญ่เท่าหน้า มาลองชิมกัน รสเค็มหวานตัดกับความสดชื่นของแตงโมมันอร่อยมาก แล้วมีความกรอบจากหอมเจียวให้มีหลายรสสัมผัสในคำเดียวถ้าลองกับผลไม้อื่นจะอร่อยไหม
ทำ แล้ว
ลองกินกับส้มดูนี่เข้ากันดีมากส้มหวานเปรี้ยวฉ่ำๆกินกับปลาแห้งก็อร่อยดีลองกินกับลูกพลับ
อัน ส้ม ลอง
อืม อันนี้ไม่ค่อยเข้านะคะ คิดว่าต้องกินกับผลไม้ที่ฉ่ำน้ำถึงจะอร่อยทุกคนคิดว่ามีผลไม้อื่นอีกไหมที่กินกับปลาแห้งแล้วจะอร่อยถ้าใครอยากกินแล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะ
แล้ว แต่